อย่างแรกต้องเปลี่ยนก่อนนะ ต้องเปลี่ยนก่อน พี่ขอเปลี่ยนก่อนนะ มาช่วยกันเปลี่ยน ไอ้เครื่องหมายเนี้ย ต้องกลับ เครื่องหมายนี้ก็ต้องกลับแบบนี้ ข้างล่าง เครื่องหมายนี้ ต้องกลับ อืม เราแก้ใหม่ละ เราแก้ใหม่ละ ทีนี้เราก็จะมาดูทีละข้อแล้วนะ เราจะมาดูทีละข้อละ เอาตั้งแต่ข้อสิบเอ็ดก่อนเลย <coughs> I มากกว่า A หรือไม่ นะครับ I มากกว่า A หรือไม่ เราจะต้องดูเปรียบเทียบกันนะ เราลองดูก่อนว่า I กับ A อ่ะมันอยู่ตรงไหนกันมั่งนะครับ I อยู่นี่เนาะ I อยู่นี่ A อยู่บน แสดงว่ามันจะต้องใช้ความสัมพันธ์ตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละเป็นตัวเชื่อม นะครับ ซึ่งตัวใดตัวหนึ่งที่ เป็นตัวเชื่อมเนี่ย มันก็ต้องมีตัวนั้นอะอยู่ทั้งข้างล่างข้างบนนะครับ ซึ่งในที่เนี้ยเราจะสังเกตว่าตัวที่มีทั้งข้างล่างทั้งข้างบนเนี่ยคือตัว E โอเคปะนั้นขั้นแรกก็คือ พี่จะคิดด้านบนก่อน อ่ะ จริงๆเราคิดอันไหนก่อนก็ได้นะอ่ะเอาเอาเอาเป็นด้านล่างแล้วกันอ่ะคิดล่างก่อนแล้วกัน เพราะสุดท้ายมันก็จะเอามาเชื่อมกันอยู่ดีนะครับ ด้านล่างเนี่ยเอาง่ายๆก่อน มันบอกว่าเราเราต้องเอา e เป็นตัวเชื่อมนะ มันจะบอกว่า ตัว i เนี่ย น้อยกว่าเท่ากับ e ได้แค่นี้ สำหรับตัวล่าง ส่วนตัวบน ตัวบนเนี่ยมันต้องเชื่อมไปหา a ด้วยนะครับ มันต้องเชื่อมไปหา a มันบอกมันบอกว่าอะไร มันบอกว่า e ส่วนห้า นะ มากกว่าตัวนี้เห็นไหม อ่า มากกว่า b แล้วก็เท่ากับ a ก็คือ e ส่วนห้า มากกว่า c บวก d มากกว่าเท่ากับ b แล้วก็เท่ากับ a แบบนี้ นะครับ จากตรงนี้เราจะเห็นว่าเครื่องหมายเห็นไหม เครื่องหมายไปทางเดียวกันนะสามเครื่องหมายเนี้ยน้องจะเข้าใจว่าตัวที่มี priority สูงสุดอ่ะมันก็คือ priority ของตัวเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าใช่ไหมครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น e ส่วนห้า มากกว่า a นี่พี่ได้แล้วนะ ความสัมพันธ์บนกับล่างต่อมาเนี่ยพี่จะเอามาเชื่อมกันละ พี่จะเอามาเชื่อมกัน พี่เขียนก่อน i น้อยกว่าเท่ากับ e นะครับ แต่ว่าทำไม e เนี่ยน้องน้องต้องดูระหว่าง e กับ e ส่วนห้า e เนี่ยต้องมีค่ามากกว่า e ส่วนห้าถูกต้องไหม ถูกปะเป็นเรื่องปกติเลย e ต้องมีค่ามากกว่า e ส่วนห้า แล้ว e ส่วนห้าเนี่ยต้องมากกว่า a น้องเห็นอะไร เครื่องหมายไหม มันไปคนละทางใช่ไหม มันมันไปคนละทาง เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบว่าไม่สามารถสรุปได้นะครับ อ่ะ เขียนก่อน ไม่สามารถสรุปได้ ไม่แน่แล้วกันนะ พี่เขียนแค่เนี้ย มันเขียนยาวอ่ะ G มากกว่า C อ่ะ มาดูกัน G มากกว่า C จริงไหม ขั้นแรกต้องดูก่อนว่า G กับ C อยู่บรรทัดไหน G อยู่นี่ C C อยู่ตัวนี้นะ คือพูดง่ายๆก็คืออยู่คนละบรรทัด แสดงว่าต้องต้องหาตัวเชื่อมคือตัว E นี่แหละ เราก็ต้องคิดทีละบรรทัดก่อนแล้วค่อยเอามาเชื่อมกัน พี่คิดล่างก่อน น้องต้องไปหาตัว E หก G หก G มากกว่า H ส่วนสาม แล้วมากกว่าเท่ากับ E อ่าจากตัวเนี้ย จากตัวเนี้ย จากตัวเนี้ย เห็นปะสิ่งที่น้องจะได้ก็คือ หก G จะมีค่ามากกว่า E นะครับ หก G จะมีค่ามากกว่า E ฉะนั้นแล้ว G เดียวก็จะมีค่ามากกว่า E หารด้วยหกนะ อันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้คือล่าง ต่อมามาคิดบนมั่ง บนมันก็ต้องเชื่อมระหว่างตัวนี้ E กับตัว C ถูกไหม E กับตัว C บนก็จะได้เป็น E ส่วนห้า มากกว่า C บวก D อ่ะ เราเขียนก่อนนะ E ส่วนห้ามากกว่า C บวก D มากกว่า C บวก D แล้วที่เราจะรู้อีกอย่างหนึ่งเนี่ย น้องน้องลองนึกภาพนะ C บวก D ตัวเนี้ยเป็นก้อนหนึ่งถูกไหม คือเอาง่ายๆถ้าเรามองภาพ C บวก D เนี่ย C บวก D เนี่ย มันจะมีค่ามากกว่า C แน่ๆ ถูกถูกไหมครับ ถูกไหม C คือเหมือนเหมือนว่า สมมุติถ้า C เป็นห้า D เป็นสองอย่างเงี้ย อ่า สมมุติตัวเนี้ย อย่างเงี้ยถูกปะมันก็จะมีค่ามากกว่าเสมอถูกถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นแล้วตัวเนี้ย C บวก D ตัวเนี้ยมันก็จะมีค่ามากกว่า C อ่ะแน่ๆ แล้วสัญลักษณ์เนี้ยไปทางเดียวกัน มันจะสรุปได้ว่า E ส่วนห้าจะมีค่ามากกว่า C เราจะเอามาเชื่อมกัน เวลาเราเชื่อมเนี่ย เราต้องเชื่อมระหว่างสองตัวนี้โดยผ่านตัว E นะครับ อ่ะพี่เขียนก่อน G มากกว่า E ส่วนหก เรามาเปรียบเทียบระหว่าง E ส่วนหกกับ E ส่วนห้า น้องว่าอะไรมากกว่ากัน E ส่วนห้าต้องมากกว่า E ส่วนหกถูกไหม ถูกปะต้องมากกว่า E ส่วนหกใช่ไหม ตัวส่วนน้อยกว่านะครับ แล้ว E ส่วนห้าก็ต้องมากกว่า C เนี่ย แค่นี้มันทำให้น้องเห็นไหมว่าเครื่องหมายมันทำไม มันไม่ไปทางเดียวกัน มันสวนกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าไม่แน่เนาะ ก็คือไม่สามารถสรุปได้นั่นแหละนะครับ ไม่แน่ ข้อสิบสองนะ F น้อยกว่า D อ่า F น้อยกว่า D ดูก่อนว่า F กับ D อยู่ช่องเดียวกันไหมนะครับ ดูก่อนว่า F กับ D อยู่ช่องเดียวกันไหม ในที่นี้เราจะเห็นว่า F กับ D เห็นปะอยู่บรรทัดเดียวกัน F กับ D อยู่บรรทัดเดียวกัน ฉะนั้นแล้ว เมื่อมันอยู่บรรทัดเดียวกันเนี่ยนะครับ มันไม่ต้องไปเชื่อมกับใครเนาะ มันก็คิดแค่ตัวมันนะครับ มาเริ่มเลย F ส่วนหกมากกว่าเท่ากับ E ส่วนห้า มากกว่า C บวก D มากกว่า C บวก D ดังนั้นสัญลักษณ์ตัวนี้เห็นไหมเครื่องหมายไปทางเดียวกัน มันจะได้เป็น F ส่วนหก มากกว่าเนาะมันต้อง ให้ความสัมพันธ์กับเครื่องหมายนี้เนาะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มากกว่า C บวก D ฉะนั้นแล้ว F เดียวก็จะมีค่ามากกว่า หก วงเล็บ C บวก D สรุปจากตรงเนี้ยจากตรงเนี้ย น้องจะเห็นได้ว่า แค่ F ตัวเดียวเนี่ย มันมีค่ามากกว่าทั้งก้อนนี้เลย ถูกไหม แล้วถ้าเรามองแค่ตัว D ตัวเดียวอ่ะ มันจะสรุปได้เลยว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย F ต้องมีค่ามากกว่า D แน่ๆ ถูกต้องไหมครับ จากจากที่เราเห็นตรงเนี้ย F ตัวหนึ่งเท่ากับก้อนนี้เลย แต่ D เนี่ยมันแค่เสี้ยวหนึ่งของก้อนเนี้ย อืม ข้อสรุปจริงๆก็คือต้องเป็น F มากกว่า D แต่ในโจทย์บอก F น้อยกว่า D นั่นก็คือผิดนะ ต่อไปจะเป็น H ไม่เท่ากับ B H อยู่นี่ โอ้ อันนี้ต้องเชื่อมนะ เพราะว่า H กับ B อยู่คนละ คนละบรรทัดเห็นไหม อยู่คนละบรรทัดนะ H ไม่เท่ากับ B ด้วยความที่ว่ามันอยู่คนละบรรทัดอะเนาะ ระหว่าง H กับ B ตัวนี้นะครับ เอา E เป็นตัวเชื่อมอ่ะทำด้านล่างก่อนนะทำด้านล่างก่อน H ส่วนสามมากกว่าหรือเท่ากับ E นะครับ เพราะฉะนั้น H จะมากกว่าหรือเท่ากับ E นะ เก็บค่าไว้ก่อน ต่อมาทำด้านบนนะครับ เอาตัว E เป็นตัวเชื่อม E ส่วนห้า มากกว่า C บวก D แล้ว C บวก D ตัวนี้ก็มีค่ามากกว่าเท่ากับ B ในที่นี้เครื่องหมายไปทางเดียวกัน เราจะให้ priority ในการใช้เครื่องหมายนี้มากที่สุดนะครับ จะได้เป็น e ส่วนห้า มากกว่า b อืม เห็นความสัมพันธ์แล้วเห็นไหม เห็นความสัมพันธ์แล้ว พี่จะเชื่อมแล้วนะ พี่จะเชื่อม พี่เขียนก่อน h มากกว่าเท่ากับ e แล้วน้องลองเปรียบเทียบนะ ระหว่าง e ธรรมดา กับ e ส่วนห้า น้องจะเห็นว่า e ตัวนี้จะต้องมีค่ามากกว่า e ส่วนห้าถูกไหมอืม ก็คือ e ตัวนี้ต้องมีค่ามากกว่า e ส่วนห้า แล้ว e ส่วนห้าตัวนี้มากกว่า b เห็นปะ เครื่องหมายไปทางเดียวกันนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบ h กับ b โดยที่เราให้ความสัมพันธ์กับเครื่องหมายมากกว่า เป็นอันดับหนึ่ง มันก็จะกลายเป็น h มากกว่า b อันนี้คือข้อเท็จจริง เอ้ย โทษที อันนี้คือ สิ่งที่เราได้เป็นข้อเท็จจริง h มากกว่า b แต่ข้อสรุปบอกว่า h ไม่เท่ากับ b ถามว่าถูกไหม คำตอบคือถูกครับ ถูกไหม คำว่าไม่เท่ากับเนี่ย คำว่าไม่เท่ากับความหมายก็คือมากกว่าก็ได้ หรือน้อยกว่าก็ได้ครับ ได้ทั้งคู่เลย สอง h เท่ากับ สาม j นะครับ h กับ j สังเกตว่า h กับ j เนี่ยมันอยู่อันเดียวกันเลยนะ เห็นไหม h กับ j อยู่อันเดียวกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่จะ ทำเลยเนาะพี่จะทำเลยไม่ต้องเชื่อมตัวนี้อยู่อันเดียวกันเลยเขียนเลย h ส่วนสามมากกว่าเท่ากับ e e มากกว่าเท่ากับ i i เท่ากับ j ส่วนห้านะครับ จากตรงนี้สัญลักษณ์เนี้ย น้องจะสรุปได้ว่า h ส่วนสาม มีค่ามากกว่าเท่ากับ j ส่วนห้า หลังจากนั้นเราจะคูณไขว้ ก็จะกลายเป็น ห้า h จะมีค่ามากกว่า สาม j แต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือ สอง h ฉะนั้นแล้วพี่ต้องการทำตรงนี้ให้เป็น สอง h ก็คือมันจะหารด้วย สองจุดห้า นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ที่หารด้วย สองจุดห้า เพราะว่าต้องการทำให้ฝั่งซ้ายตัวนี้เป็น สอง h นะเอา สองจุดห้า หาร ห้า ตัวนี้ก็จะได้ สอง พอดีเลย เอาตัวนี้หารกันนะครับมันจะได้ มันจะได้ หนึ่งจุดสอง j มันจะได้ หนึ่งจุดสอง j นะ ได้ หนึ่งจุดสอง j ซึ่ง สอง h เนี่ยจะมีค่ามากกว่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง j หนึ่งจุดสอง j ก็ต้องน้อยกว่า สาม j ใช่ไหมเวลาเราเขียนนะ หนึ่งจุดสอง j เนี่ย ยังไงมันน้อยกว่า สาม j แน่ๆใช่ไหมถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันนะเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องเขียนเพิ่มเนาะเพราะว่าทำไมพี่ถึงต้องเอาไปเปรียบเทียบกับ สาม j ด้วยเพราะว่า ในข้อสรุปเขาเนี่ยเขาต้องการให้เราเทียบกับ สาม j ตัวนี้ก็ต้องเขียนอย่างนี้มันก็ต้องน้อยกว่า สาม j อ่ะเราจะเห็นว่าเครื่องหมายมันเห็นไหม มันมันตรงข้ามกันอะสรุปข้อนี้ก็คือสรุปว่าไม่สามารถสรุปได้ อืม ซึ่งมันก็จะตอบตรงนี้ว่าไม่แน่นะ ไม่แน่ สาม G มากกว่า J สาม G มากกว่า J G G กับ J G อยู่นี่ J อยู่นี่อ่ะไม่ยาก หก G มากกว่า H ส่วนสามมากกว่าเท่ากับ E มากกว่าเท่ากับ I เท่ากับ J ส่วนห้านั้นแล้วในเครื่องหมายนี้ทั้งหมดมันจะให้ priority เครื่องหมาย มากกว่า นะครับมันก็จะได้เป็นแบบนี้ J ส่วนห้าอืม ทีนี้ เรา ต้องการ สาม จี ใช่ไหม <laughs> มันต้อง หารสองอะ หารสองทั้งสองฝั่งเลย <laughs> มันก็จะได้เป็นอะไร สาม จี ถูกไหม ส่วนฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น J ส่วนสิบคือ J หาร J ส่วนห้าหารสองอ่ะมันจะได้เป็น ตัวตัวอ่าตัวเศษเขียนใช่ไหมเปลี่ยน เศษอ่าเปลี่ยนหารเป็นคูณใช่ไหมกับเศษเป็นส่วนอืม เออพี่เขียนผิดนะครับมันไม่ได้เป็นส่วนสิบสิมันต้องเป็น สอง เจ ส่วนสอง ขอโทษที สอง เจ ส่วนห้าอย่างนี้ทีนี้ฝั่งเนี้ยได้เป็น สาม เจ ละ อย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าเศษส่วนซ้อนนะ เศษส่วนซ้อนเนี่ยมันจะเขียนตัวเศษไว้ก่อน แล้วเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะ จะได้แบบนี้ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราเทียบคือตัว j ฉะนั้นเราต้องมาเทียบก่อน สอง เจ ส่วน ห้า กับ j เนี่ยอะไรมากกว่ากัน ตัวเนี้ยมันยังไม่ถึง j ถูกไหมแสดงว่า j ตัวนี้ต้องมากกว่า เวลาเราเขียนพี่ก็ต้องเขียนอย่างนี้ j ต้องมากกว่าตัวนี้ แล้วสังเกตดูเครื่องหมายเห็นไหมมันไปตรงทิศทางตรงข้ามกัน สรุปก็คือข้อนี้ไม่แน่เนาะพี่เขียนแค่นี้เนาะไม่แน่อ่ะ C บวก D น้อยกว่า F เอาตัวนี้ก่อนเนาะ C บวก D น้อยกว่า F อันนี้คือข้อสรุปของเขา เราเราจะคิดเนาะ C บวก D น้อยกว่า E ส่วน ห้า น้อยกว่าเท่ากับ F ส่วน หก ฉะนั้นแล้วมันจะให้ priority ตัวนี้ C บวก D น้อยกว่า F ส่วน หก นะครับ โอ้ ข้อนี้ง่ายเลยอะ C บวก D น้อยกว่า F ส่วน หก แล้ว F ส่วน หก กับ F ธรรมดาเนี่ย F ธรรมดาต้องมากกว่าอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ F ธรรมดาต้องมากกว่า F ส่วน หก ก็จะกลายเป็นแบบเนี้ย อืม เวลาเราเปรียบเทียบเห็นไหมเครื่องหมายไปทางเดียวกัน มันก็จะกลายเป็น C บวก D น้อยกว่า F นะครับ ข้อนี้ถูกต้องนะ ข้อนี้มันจะยากกว่าเพื่อนหน่อย มันมี E บวก F ด้วยอ่ะ มันมี E บวก F B บวก C บวก D นั่นแล้วพี่ต้องเอามาเทียบกันหลายอันเหมือนกันนะเนี่ย พี่เอา C บวก D ก่อน ขั้นที่หนึ่งนะครับ พี่จะเอา C บวกกับ D นะ เทียบกับตัว E อ่ะ เทียบกับตัว E ก็คือ ต้องการเอามันมาเทียบกับตัวนี้ ต้องการเอามาเทียบ คือเอาเอาเอา C บวก D ตัวนี้เทียบกับตัว E ก่อนอ่ะ นั้นแล้วเอ่อต้องดูเนาะ C บวก D เทียบกับ E ตัวนี้นะ ก็จะกลายเป็น C บวก D น้อยกว่า E ส่วนห้านะครับ น้อยกว่า E ส่วนห้า ทีนี้ ตัวตัว E ส่วนห้าเนี่ย ตัว E ส่วนห้าเนี่ย มันจะมีค่าน้อยกว่า E อยู่แล้วถูกไหม ฉะนั้น E ก็จะเขียนแบบนี้ เครื่องหมายไปทางเดียวกัน มันก็สรุปได้ว่า E มากกว่า C บวก D อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ คือเราเราเทียบเราเทียบกับเราเทียบ E นะหนึ่งเทียบ E ไว้ก่อน สองพี่จะเอาตัวที่เหลือเนี่ย ตัว B ตัวนี้ มาเทียบกับ F อืม เทียบกับตัวเนี้ยตัว F ตัวนี้ ก็ต้องเอา B เนาะ B อยู่นี่นะ F อยู่นี่ นะครับ ก็เขียนมาเลย B น้อยกว่าเท่ากับ C บวก D น้อยกว่า E ส่วน ห้า น้อยกว่าเท่ากับ F ส่วน หก นั่นแล้วในนี้ priority ของเครื่องหมายก็จะเป็นเครื่องหมายนี้นะครับ มันจะกลายเป็น B น้อยกว่า F ส่วน หก แล้ว F ธรรมดาเนี้ยมีค่ามากกว่า F ส่วน หก มันก็จะได้เป็น B น้อยกว่า F อ่ะ เราได้แล้วนะ สองอัน ทีนี้พี่จะมาสรุปละ พี่จะมาสรุป น้องดูนะ ตัว E ตัวเนี้ยมีค่ามากกว่าก้อนนี้ แล้วตัว F ตัวเนี้ยมีค่ามากกว่าก้อนนี้ แน่นอนละเมื่อมันเอาสองนี้มารวมกัน เมื่อเอา E บวกกับ F ยังไงยังไงก็เถอะ มันก็ต้องมีค่ามากกว่าไอ้ก้อนนี้กับก้อนนี้รวมกันอยู่ดี C บวก D บวก B ถูกไหมอะถูกนะครับ ข้อนี้ถูก ข้อที่ สิบห้า นะครับ E น้อยกว่า J อ่า เราต้องมาดูว่า E กับ J อยู่ตรงไหนวะ E E อยู่นี่นะ J อยู่นี่ อ่า แต่ว่าเราอย่าลืมว่าข้างล่างก็มี E ด้วยเนาะ เออ ไม่ยากหรอกงั้นนะ E มากกว่าเท่ากับ I I เท่ากับ J ส่วน ห้า มันจะให้ priority สำหรับเครื่องหมายเนี้ยนะครับ มันจะให้ priority สำหรับเครื่องหมายเนี้ยมากกว่า มันก็สรุปได้ว่า E มากกว่าเท่ากับ J ส่วนห้า นะครับ แล้ว J เนี่ย J ตัวเนี้ยมันมีค่ามากกว่า J ส่วนห้าอยู่แล้ว มันก็จะกลายเป็นว่า J เนี่ยมากกว่า J ส่วนห้า สังเกตว่าเครื่องหมายมันมันมันไม่ไปทางเดียวกันนะ ก็คือข้อนี้ก็คือสรุปว่าไม่แน่ ต่อมาฝั่งนี้เลยนะ หก C น้อยกว่า ห้า H ต้องดูว่า C กับ H อยู่ตรงไหน C อยู่ด้านบนนะ C อยู่ด้านบน H อยู่ด้านล่าง ต้องใช้ E เป็นตัวเชื่อม นั้นแล้วมันจะต้องมีการเชื่อมนะ เอ่อ ถ้ามีการเชื่อมเดี๋ยวพี่ขออย่างนี้ดีกว่า แต่พี่ขอลบก่อนดีกว่าเนาะ มันจะได้ง่ายขึ้นนะ เพราะมันจะได้เขียนได้ง่ายหน่อยนะครับ งั้นพี่ขอลบนะ หก C น้อยกว่า ห้า H อืม หก อ่ะ มาเริ่มนะ เอ่อ เอาตัวบนก่อน เอาตัวบนก่อน เอาบน C C กับ E เนาะ มันต้องเชื่อมระหว่าง C กับ E C บวก D น้อยกว่า E ส่วนห้า นะครับ ซึ่ง C บวก D น้อยกว่า E ส่วนห้า อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย C บวก D เนี่ยมันจะมีค่ามากกว่า C อยู่แล้ว มันก็จะกลายเป็นแบบนี้มากกว่า C สรุปเราก็จะได้ความสัมพันธ์ระหว่าง C กับ E ละ ก็คือ C จะน้อยกว่า E หารด้วยห้า นะครับ ฉะนั้นแล้วพี่คูณไขว้ก็จะกลายเป็น ห้า C น้อยกว่า E อ่ะ เก็บค่าไว้ก่อนนะ อันนี้ด้านบน ด้านล่างพี่ต้องมาดูตัว H เทียบกับ E นะครับ มันก็จะได้เป็นละ E นะโอ้ยขอโทษทีนะ ตัวนี้ H มันส่วนสามด้วยนะ เมื่อกี้พี่ลบเกินนะ มันก็จะกลายเป็นอะไร H ส่วนสามมากกว่าหรือเท่ากับ E ถูกต้องไหม H ส่วนสามมากกว่าหรือเท่ากับ E อ่า ทีเนี้ย เขาเปรียบเทียบตัว ห้า เอช ไม่ใช่ h เดียว นั่นแสดงว่า ห้า เอช เนี่ยก็ต้องมีค่ามากกว่า ถูกไหม มีค่ามากกว่า h ส่วนสาม แล้ว h ส่วนสามเนี่ยก็จะมีค่ามากกว่าเท่ากับ e ฉะนั้น จากตรงเนี้ยเราก็สรุปได้ว่า ห้า เอช มากกว่า e นะ ได้แล้ว ห้า เอช มากกว่า e เราได้ความสัมพันธ์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาคิดให้ดูนะ ทีนี้พี่ก็เขียนเลย ห้า ซี น้อยกว่า e แล้ว e ตัวเนี้ยน้อยกว่า ห้า เอช e ตัวนี้น้อยกว่า ห้า เอช นี่เห็นความสัมพันธ์ยัง สรุปก็คือ ห้า ซี จะน้อยกว่า ห้า เอช ถูกไหม ที่เราได้ ห้า ซี น้อยกว่า ห้า เอช นะครับ แต่ว่า ในที่เนี้ย โจทย์ไม่ได้ถาม ห้า ซี โจทย์มันถาม หก ซี เราก็ต้องมาใส่เพิ่มอีก ระหว่าง หก ซี กับ ห้า ซี อะไรมากกว่ากัน มันก็ต้อง หก ซี ถูกไหม หก ซี มากกว่า ห้า ซี น้องสังเกตว่าเครื่องหมายมันไปทิศทางตรงกันข้ามกัน ข้อนี้จึงตอบว่าไม่แน่ อันนี้ก็จะตอบสี่เนาะ ตอบงองูอ่ะ อันนี้ถูกผิด เอ้ยขอโทษทีไม่ตอบงองู ขอโทษ ขอโทษ อันนี้ตอบคอควาย อันนี้งองู ไม่แน่ไม่แน่คอควาย ถูกถูกกอไก่ ไม่แน่ไม่แน่คอควายนี่ตอบอย่างนี้